สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 24 นะครับเมษายน 2568 นะหุ้นดาวโจนส์ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะออกเวลาตี 3นะครับของวันเช้าวันพฤหัสนะของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ของเขานะแต่ของเรามันมาตรงกับวันอังคารถึงวันเสาร์เรานี้นะครับออกเวลาตี 3นะครับทุกๆคืนยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมเลยนะครับชมเลยตอนนี้นะครับชมเลยชมเลย2กับ3นะครับเด่นนะ2กับ3ลูดวิ่งเน้นที่3นะครับใครชอบ2ก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินก็2 3 6 7 8 9 0นะครับมาจับคู่กันเขาเรียกคู่เจาะนะอันที่เราจะจับเนี่ยเขาเรียกว่าคู่เจาะนะ3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3นะครับ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2นะครับอันนี้นะครับ เก็บเลยนะครับ ครับ ตามนี้นะครับชนชอบก็นำไปใช้นะ ตี 3นะครับ อาจารย์จะวางคลิปไว้ต่อเนื่องท้ายๆนะ ท้ายๆนะครับคลิปที่ว่า สูตรนะครับสูตรเลขทั้งหลายนะครับสูตรเลขทั้งหลายที่ใช้กับทุกเลขทุกหุ้นทุกหวยนะเพิ่งจะวางลงมาตอนเย็นๆนี้เองเดี๋ยวจะ อยู่ข้างบนนะครับไปคลิกดูเลยนะตอนจบของคลิปนะเดี๋ยวจะวางไว้ให้นะครับอยู่ข้างบนของอาจารย์นะครับประมาณนี้นะตอนท้ายๆนะประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็คงจะมีเท่านี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับอันนี้นะ 4 4 4 3นะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ